มะลิดาหาเรื่องเล่าอัลบั้มเจ็ด
ตอน ยมทูตกับเศรษฐี มนุษย์เราเมื่อมองหาแต่สิ่งที่ขาด เราจึงพลาดที่จะเห็นคุณค่าและดูแลในสิ่งที่เรามี เศรษฐีคนหนึ่งกำลังจะสิ้นใจตาย ยมทูตได้ปรากฏกายเพื่อมารับวิญญาณของเขา เขาได้ถามยมทูตว่า
เมื่อผมตายไปแล้ว ผมจะได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าตกนรกครับ
ท่านยมทูตก็ตอบว่า
ตกนรก
ยมทูตกล่าว เศรษฐีเมื่อได้ฟังก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างยิ่ง จึงถามยมทูตขึ้นว่า
ทำไมผมต้องตกนรก ในเมื่อผมนำเงินไปสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างโรงเรียนมากมาย และผมยังบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลตั้งไม่รู้กี่องค์กร ผมทำตั้งขนาดนี้ทำไมผมยังต้องตกนรก ผมไม่ยอม
ท่านยมทูตจึงได้บอกว่า
หากเจ้ารู้สึกไม่พอใจ ข้าจะให้เวลาเจ้าอีกหนึ่งอาทิตย์ ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ หากเจ้าได้รอยยิ้มจากความจริงใจเพียงสามครั้ง เจ้าก็สามารถขึ้นสวรรค์ได้
ท่านยมทูตกล่าว เศรษฐีได้ฟังรู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่ง เขาคิดในใจ
ก็อีกแค่รอยยิ้มจากใจเพียงสามครั้ง มันจะไปยากอะไร
เมื่อท่านยมทูตหายไป เขานิ่งคิดว่า ใครนะ ที่จะมอบรอยยิ้มจากความจริงใจให้กับเขาเป็นคนแรก ใบหน้าของภรรยาก็ปรากฏขึ้นในมโนภาพของเขา เขาและเธอแต่งงานกันมาสี่สิบกว่าปี เธอนี่แหละที่จะมอบรอยยิ้มจากใจให้เขาเป็นคนแรก เขาจึงได้ใช้เงินจำนวนมากซื้อเครื่องเพชรชุดใหญ่มอบให้กับภรรยาของเขา เมื่อภรรยาได้รับของขวัญเป็นเพชรชุดใหญ่ก็ดีใจและประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ท่านยมทูตบอกกับเขาว่า
นี่ไม่ใช่รอยยิ้มจากความจริงใจ แต่เธอแค่เพียงดีใจที่ได้เครื่องเพชรชุดใหญ่ก็เท่านั้นเอง
เศรษฐีรู้สึกประหลาดใจกับคำพูดของท่านยมทูต เขาจึงตัดสินใจซื้อรถ ซื้อบ้าน เพราะคิดว่าภรรยาของเขาต้องชอบเป็นที่สุด แต่น่าประหลาด ภรรยาของเขาดีใจ และรอยยิ้มที่เธอมอบให้เขานั้น ยังไม่ใช่รอยยิ้มจากใจจริงที่ท่านยมทูตต้องการ แล้วเวลาก็ผ่านไปเป็นวันที่สามแล้ว เศรษฐียิ่งรู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะเขาเหลือเวลาอีกเพียงแค่สี่วันเท่านั้น คนที่เขาคิดว่าจะได้รอยยิ้มจากใจเป็นคนแรก กลับไม่ง่ายอย่างที่เขาคิดเอาไว้ เช้าของวันที่สี่เขาลุกจากที่นอนตั้งแต่เช้าตรู่เมื่อคิดว่าตนเองจะต้องตายในอีกสามวันข้างหน้า สิ่งที่เขาควรมอบให้แก่ภรรยาเขาก็ได้ทำไปจนหมดแล้วเขาเดินคิดไปจนเข้าไปถึงห้องครัวเขาหยิบกระทะขึ้นมาทอดไข่และไส้กรอกจากนั้นก็ทำการปิ้งขนมปังเขาลงมือทำอาหารเช้าที่ไม่ได้ทำมาเป็นเวลานาน เมื่อภรรยาเขาลงมาจากชั้นบนเห็นสามีอันเป็นที่รักเข้าครัวทำอาหารเช้าให้ ก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเธอมีแม่บ้านอยู่หลายคนที่คอยเตรียมสิ่งเหล่านี้ให้โดยไม่ต้องลำบากให้สามีลงมือทำเองแบบนี้เศรษฐีนำอาหารเช้าวางไว้บนโต๊ะ และเชิญภรรยาทานอาหารเช้าที่เขาได้เตรียมไว้ให้ เมื่อเธอตักอาหารคำแรกเข้าปาก น้ำตาของเธอก็ร่วงหล่น และปนด้วยรอยยิ้มให้กับเขา ที่รักคะคุณยังจำตอนที่เราเริ่มสร้างครอบครัวกันได้ไหมคะ ตอนนั้น เรายังยากจนอยู่ ลำบากมาก คุณทำอาหารเช้าแบบง่ายๆแบบนี้ให้ฉันทานทุกเช้าเลย ฉันดีใจ ที่เช้านี้ได้ทานอาหารฝีมือของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ที่ทำให้ฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างนี้ในขณะนั้น เศรษฐีสัมผัสได้ว่า รอยยิ้มของภรรยาเป็นรอยยิ้มที่แสนสวยงามและเป็นพิเศษ แม้ว่าเธอจะยังไม่ได้แต่งหน้าทำผม แต่รอยยิ้มของเธอช่างดูบริสุทธิ์จริงใจ เศรษฐีเข้าใจในทันทีว่าหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้ใช้ชีวิตทานอาหารเช้ากับภรรยาเลยจึงลืมไปแล้วว่าสิ่งที่เธอต้องการจากเขาจริงๆในตอนนี้ก็คือความใส่ใจนั่นเองและในเช้านั้นท่านยมทูตก็ได้บอกกับเขาว่า
เจ้าได้รอยยิ้มจากใจแล้วหนึ่งครั้ง
สายของวันนั้นเขาเข้าบริษัท และหวังว่าจะได้รอยยิ้มจากใจเป็นครั้งที่สอง จากลูกน้องคนสนิท เขาเรียกลูกน้องคนสนิทเข้ามาพบที่ห้อง
ผมตัดสินใจเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ และมอบหุ้นของบริษัทส่วนหนึ่งให้แก่คุณ
ลูกน้องคนสนิทดีใจเป็นอย่างยิ่ง ใบหน้าของเขาตอนนี้เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม ได้แต่โค้งคำนับ กล่าวคำขอบคุณครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เศรษฐีกลับรู้สึกว่ารอยยิ้มของลูกน้องคนสนิทยังมีความทุกข์ปนอยู่ เศรษฐีได้แต่งตั้งลูกน้องคนสนิทให้ดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ และมอบหุ้นของบริษัทจำนวนหนึ่งให้กับเขา แต่เศรษฐียังไม่ได้รับรอยยิ้มจากใจของลูกน้องคนนี้เลย เช้าวันที่เจ็ด เศรษฐีเรียกลูกน้องคนสนิทเข้ามาพบอีก คราวนี้เศรษฐีแจ้งให้ลูกน้องคนสนิททราบว่า ได้เซ็นอนุมัติให้เขาลาพักร้อน พร้อมตั๋วบินไปกลับห้าใบสำหรับเขาและภรรยา พร้อมด้วยลูกๆ
คุณทำงานเหมือนขายชีวิตมาให้กับผมมานานแล้ว ผมไม่เคยให้คุณได้พักผ่อนกับลูกกับเมียสักที ผมให้คุณพักกับลูกกับเมียเป็นเวลาหนึ่งเดือน พร้อมตั๋วเครื่องบิน ไปฮาวายห้าใบ พาลูกเมียไปพักผ่อนซะนะ
ลูกน้องคนสนิทรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก จากสีหน้าที่เคร่งขรึม เปลี่ยนเป็นสีหน้าที่อ่อนโยนและอบอุ่นขึ้นในทันที เขายิ้มออกมาด้วยสีหน้าอันผ่อนคลาย มันเป็นรอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นจากลูกน้องคนนี้มาก่อนเลย ทำให้เขารู้สึกสบายใจไปด้วย
ขอบพระคุณท่านมากครับ ผมไม่ได้พาลูกเมียไปพักผ่อนนานแล้วนะครับ พวกเขาคงคิดว่าหัวใจของผมทำด้วยเหล็ก แทบไม่มีความรู้สึกเหมือนพ่อคนอื่นๆ ผมจะทำตามที่ท่านเมตตาให้ครั้งนี้ ขอบพระคุณท่านมากๆครับ ขอบพระคุณครับ
สิ้นเสียงของลูกน้องคนสนิท ยมทูตก็ได้กระซิบบอกเขาข้างหูว่า
เจ้าได้รอยยิ้มจากใจเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
เศรษฐีเพิ่งได้รอยยิ้มแห่งความจริงใจเพียงแค่สองครั้ง แต่ทว่าเวลาของเขาก็เหลือไม่ถึงวันแล้ว เศรษฐีได้แต่ทอดถอนหายใจ
เราคงต้องยอมรับความจริงแล้วสินะ
เศรษฐีเอ่ยกับตัวเอง เพราะทั้งภรรยาและลูกน้องคนสนิท เขาต้องใช้เวลาไปถึงเจ็ดวัน จึงจะได้รอยยิ้มจากความจริงใจของเธอและเขา หากเป็นเช่นนี้ เขาคงต้องยอมรับที่จะต้องตกนรกอย่างไม่มีทางเลือกอีกแล้ว เมื่อเขานึกถึงนรก จิตใจก็หดหู่เศร้าสร้อย เขาตัดสินใจถอดสูทที่สวมอยู่ จากนั้นก็เดินออกจากบริษัทไปนั่งรถเมล์เที่ยวไปยังที่ต่างๆ เขารู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆ สมัยสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันกับภรรยา บรรยากาศแบบนี้เขาไม่ได้สัมผัสมานานมากแล้ว เขาเดินอยู่บนถนนที่มีผู้คนสัญจรไปมามากมาย แล้วเขาก็ไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่บนฟุตบาท ไม่มีใครสนใจเด็กคนนี้เลย เพราะต่างคนต่างเร่งรีบกันหมด
ไหนๆเราก็จะตายแล้ว เราลองถามเด็กคนนี้ก่อนแล้วกันว่าเธอร้องไห้เพราะอะไร
คิดแล้วก็เดินเข้าไปหาเด็กหญิงคนนั้น
หนูเป็นอะไรเหรอ ร้องไห้ทำไม
เขาถามเด็กน้อย แล้วเด็กน้อยก็ตอบเขาว่า
หนูหลงทางไม่เห็นพ่อแม่เลยค่ะ
เมื่อเขารู้ความจริงดังนั้นเขาก็พาเธอไปส่งที่สถานีตำรวจและแจ้งว่ามีเด็กพลัดหลงกับพ่อแม่ที่ตลาดขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดต่อประสานงานกับพ่อแม่เศรษฐีนั่งรอพ่อแม่ของเด็กน้อยให้มารับด้วยจิตใจจดจ่อเขาเพ่งดูนาฬิกาเวลาของเขาใกล้จะหมดแล้วสินะ เมื่อพ่อแม่ของเด็กน้อยเดินขึ้นมาที่โรงพักสามคนพ่อแม่ลูกวิ่งกอดกันกลมร้องไห้กันดังสนั่นโรงพักเขามองภาพนั้นด้วยความรู้สึกปิติและอิ่มเอิบในใจ
โธ่เอ้ย การได้ช่วยเหลือคนอื่นมันเป็นความสุขแบบนี้เองนี่นา เรามัวไปทำอะไรมาถึงเพิ่งรู้สึกแบบนี้
เขาอุทานขึ้นเบาๆแต่เขาก็ต้องหุบยิ้มทันทีเพราะท่านยมทูตได้ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว เขายอมรับในชะตากรรม จึงยื่นมือให้กับยมทูต แต่ทว่าท่านยมทูตกลับส่ายหัวให้กับเขา
เจ้าไม่ต้องลงนรกกับข้า เพราะเจ้ามีคุณสมบัติขึ้นสวรรค์แล้ว
ยมทูตกล่าว เขาเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่เขาได้ฟัง
ท่านว่าอะไรนะ
เขาถามด้วยความลนลาน
รอยยิ้มที่เกิดจากความจริงใจครั้งที่สามครบแล้ว
ท่านยมทูตยื่นกระจกเงาให้เขามองใบหน้าของตัวเอง พลางพูดขึ้นว่า
รอยยิ้มที่สาม มันเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้แล้ว
เศรษฐีมองตัวเองในกระจก จากใบหน้าอันเคร่งขรึมเศร้าหมองไร้สง่าราศีบัดนี้เปี่ยมไปด้วยความอิ่มเอิบและมีรอยยิ้มอยู่ที่มุมปากมันไม่ใช่ใบหน้าของกรรมการผู้จัดการใหญ่ใจยักษ์นักธุรกิจที่เห็นแก่กำไร แต่มันเป็นใบหน้าของคุณลุงคนหนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เขาเห็นรอยยิ้มแห่งความจริงใจนั้นบนใบหน้าของตัวเอง
ใจของเจ้าเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีเหตุผลใดที่ข้าจะต้องพาเจ้าไปยังนรก แต่ทว่า เทวทูต ยังไม่มารับเจ้านั่นแปลว่าเจ้ายังพอมีเวลาที่จะสร้างความดีในโลกนี้ได้อีกจงใช้เวลาที่มีที่เหลือ ให้ดีที่สุด
พูดจบยมทูตก็หายวับไปกับตา
ที่แท้ รอยยิ้มที่สามอยู่ที่เราเองหรอกหรือนี่
เศรษฐีกวาดสายตามองออกไปที่นอกสถานีตำรวจด้วยความอิ่มเอิบใจ คงไม่มีใครที่จะโชคดีได้เหมือนกับเศรษฐีผู้นี้ที่มีโอกาสได้กลับมาทำดีในเวลาที่มีชีวิตอยู่ มันเป็นเหมือนการซ้อมตาย ที่เรียกว่าตายก่อนตาย เมื่อเรารู้ว่าเราต้องตายแน่นอนกันทุกคน ไม่มีอะไรดีไปกว่าการยอมรับความตาย และเตรียมตัวเตรียมใจ รับมือกับความตายทุกขณะด้วยจิตใจที่สงบ และทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเรา ทำให้ใฝ่ในการทำดี หลีกหนีความชั่ว ไม่หลงมัวเมาในทรัพย์สิน สมบัติ เกียรติยศชื่อเสียง เพราะทุกสิ่งย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลา แต่จิตที่ดีจะนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่ากลัวเลยความตาย สิ่งที่ควรกลัว คือไม่มีโอกาสได้ทำดีก่อนตายต่างหาก ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน จึงควรสะสมความดีในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ภูผาศิลาสไลไม่หวั่นไหวเพราะแรงลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่หวั่นไหวในลาภยศสรรเสริญนินทาฉันนั้น มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ แปดสิ่งนี้เป็นสิ่งไม่เที่ยงในหมู่มนุษย์ ไม่ยั่งยืน มีแต่ความแปรปรวนเป็นธรรมดา ผู้มีปัญญา มีสติ รู้ความข้อนี้แล้ว ย่อมเพ่งอยู่ในความแปรปรวนเป็นธรรมดาของโลกธรรมนั้น